วัตถุดิบตัวต่อไปนะคะที่เราควรจะต้องรู้จักแล้วก็จะได้เลือกใช้ในการทำกลุ่มของขนมหรือว่ากลุ่มของอาหารนะคะที่นิยมใช้กันมากๆเลยนะคะในเรื่องของการที่ทำให้อาหารหรือว่าขนมเนี่ยเกิดการเซตตัวนะคะคุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินคำว่าเจลาตินใช่ไหมคะซึ่งเจลาตินที่เราพบเห็นกันในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าตามบ้านเราเนี่ยเราก็จะพบเห็นกันหลักๆเนี่ย2แบบนะคะแบบแรกเนี่ยก็คือเรียกว่าเป็นแบบแผ่นนะคะส่วนแบบที่2ก็คือเป็นเจลาตินแบบผงนะคะก็จะพบเห็นกันอยู่2ตัวแต่วิธีการใช้งานเจลาตินจะต้องใช้งานยังไงนะคะซึ่งเจลาตินเนี่ยเป็นโปรตีนนะคะที่ได้มาจากพวกกลุ่มของกระดูกสัตว์นะคะแล้วก็ออกมาทำให้แห้งกระดูกสัตว์ในที่นี้ก็อาจจะเป็นพวกก้างปลาก็ได้นะคะหรือเป็นพวกกระดูกหมูกระดูกวัวก็ได้นะคะแล้วก็สกัดออกมาทำให้ได้เป็นตัวเจลาตินนะคะซึ่งหากใครจะทำอาหารที่เป็นในกลุ่มของมังสวิรัตินะคะหรือพวกทานเจต่างๆเนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้เจลาตินนะคะเพราะว่าเจลาตินเนี่ยมีส่วนประกอบหรือว่าเป็นวัตถุดิบนะคะที่ทำมาจากสัตว์นั่นเองนะคะก็ไม่ควรที่จะนำมาใช้ในการประกอบอาหารค่ะซึ่งเจลาตินนะคะที่หลักในการใช้เจลาตินแบบแผ่นนะคะก็คือการนำแผ่นเจลาตินเนี้ยจะต้องมาแช่ในน้ำเย็นจัดก่อนนะคะประมาณ5นาทีนะคะให้เจลาตินเนี้ยมันมีการพองตัวนะคะแล้วก็นิ่มนะคะเป็น2เท่านะคะเรียกว่าขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะเรียกว่าการบลูมเจลาตินนะคะ จากนั้นเนี่ยเราถึงจะทำการบีบน้ำออกจากแผ่นเจลาตินนะคะแล้วก็ไปละลายกับส่วนผสมที่เราต้องการที่จะนำไปให้เซตตัวนะคะแต่ต้องระวังในเรื่องของการใช้ความร้อนด้วยไม่ควรใส่เจลาตินลงไปใน ส่วนผสมนะคะที่มีความเดือดจัดมากจนเกินไปนะคะเพราะจะทำให้เจลาตินประสิทธิภาพของเขาเนี่ยมันลดลงได้นะคะรวมไปถึงการแช่เจลาตินนะคะก็ไม่ควรใช้น้ำที่เป็นน้ำร้อนนะคะเพราะว่าเจลาตินที่เป็นแผ่นเนี้ยมันก็จะเกิดการละลายไปกับตัวน้ำได้นะคะแล้วก็เวลาที่5นาทีเนี้ยก็จะเป็นเวลาที่มีความเหมาะสมมากที่สุดนะคะเพราะว่าหากเป็น10นาทีนะคะหรือว่ามากกว่านั้นเนี้ยตัวเจลาตินที่เป็นแผ่นมันก็จะละลายไปกับน้ำได้เช่นกันนะคะทำให้เราไม่สามารถบีบมาได้ก็จะทำให้เราเนี้ยมันไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากเจลาตินได้เนื่องจากเขาก็ได้ละลายไปกับน้ำหมดแล้วนะคะส่วนหลักในการใช้เจลาตินแบบผงนะคะก็จะคล้ายๆกันนั่นก็คือจะต้องนำไป ผสมกับน้ำเย็นก่อนนะคะ โดยอัตราส่วนที่เขาใช้เนี่ยก็คือผสมน้ำเย็น2ส่วนนะคะกับเจลาตินผง1ส่วนนะคะแล้วก็พักไว้ให้เหมือนตัวเจลาตินเนี่ยมันมีการดูดน้ำนะคะดูดซับน้ำเข้าไปแล้วก็จะเป็น เป็นก้อนๆนะคะ ตัวนี้ก็เราสามารถนำไปใช้ได้ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ เราก็อาจจะเรียกว่าเป็นการโรยผงเจลาตินลงไปบนส่วนผสมที่เราต้องการให้เซตตัวนะคะ อย่างเช่นพวกนมหรือว่าน้ำเชื่อมที่เราต้มเตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้เขาเกิดการพองตัว หลังจากนั้นเราถึงจะนำไปตั้งไฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าการใช้เจลาตินเนี่ยก็ควรจะต้องมันจะใช้ยากกว่าเจลาตินแผ่นนะคะ เจลาตินแผ่นเนี่ยเขาจะละลายตัวได้เร็วกว่า ส่วนเจลาตินผงก็อาจจะต้องต้มให้นานกว่า แต่หลักการเดียวกันคือต้องไม่ให้น้ำเนี่ยเดือดจัดมากจนเกินไปนะคะ ทีนี้การใช้เจลาตินนะคะ จากที่เราบอกว่ามีทั้งแผ่นแล้วก็มีทั้งผงนะคะ หลายๆท่านอาจจะสับสนว่าถ้าเกิดว่าในสูตรเราเป็นผง แต่ว่าเรามีแต่เจลาตินแผ่นจะต้องทำยังไงนะคะ ก็ให้ดูข้อมูลตรงนี้นะคะ ก็คือมันจะสามารถเปรียบเทียบกันได้ ระหว่างเจลาตินผงกับเจลาตินแผ่นว่าในแต่ละส่วนเนี้ยมีอัตราส่วนเท่าไหร่บ้าง แล้วก็สามารถประยุกต์ใช้ได้นั่นเองค่ะ อย่างเช่นเจลาตินแบบแผ่นนะคะ ก็จะมี2ไซส์ ก็จะมีแผ่นเล็กกับแผ่นใหญ่นะคะ ตัวแผ่นเล็กเนี่ยเขาจะมีขนาดอยู่ที่ 4 นิ้วครึ่งนะคะ คูณ 2 นิ้วครึ่งนะคะ ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1.5 กรัมนะคะ ส่วนเจลาตินแผ่นขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีขนาด3คูณ9นิ้วนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักประมาณ 3 กรัมนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะใช้เจลาตินอยู่ที่ 3 กรัม แต่เรามีเฉพาะแผ่นเล็กอย่างเดียว เราก็ต้องทำการใช้แผ่นเล็กเนี่ย2แผ่นถึงจะเท่ากับแผ่นใหญ่ 1 แผ่นนะคะ แล้วก็หากจะมีการใช้เจลาตินแบบผงนะคะ เจลาตินแบบผงเนี่ย1ช้อนโต๊ะก็จะให้น้ำหนักประมาณ 9 กรัมนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องการใช้เจลาตินเท่าไหร่เนี่ยเราก็ใช้การเทียบสูตรเราได้นะคะ ก็เป็นการ ประยุกต์การใช้ตัวเจลาตินไม่ว่าจะเป็นแบบผงหรือว่าแบบแผ่นนะคะ ซึ่งวิธีการใช้งานเราก็ได้ บอกไปแล้วนะคะ ว่าควรจะต้องไปบลูมเจลาตินที่อุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วก็จะมีวิธีการใช้งานยังไงบ้างนะคะ ส่วนตัวอื่นๆนะคะที่ทำให้เกิดเจลเหมือนกันนะคะ ที่นอกเหนือจากตัวเจลาตินเนี่ยอย่างเช่นมีแพคตินนะคะ เราก็อาจจะเคยได้ยินแพคติน ส่วนมากแพคตินเนี่ยก็จะเป็นตัวที่สกัดมาได้จากพวกเปลือกผลไม้นะคะ เปลือกผลไม้อย่างเช่นเปลือกมะม่วงนะคะ เปลือกส้มต่างๆ ตัวแพคตินเนี่ยอาจจะไม่ได้มาช่วยในเรื่องของการที่ทำให้ของเหลวเซตตัวเป็นก้อนนะคะ แต่อาจจะใช้ในเรื่องของการผลิตแยม ผลิตพวกมาร์มาเลดต่างๆนะคะ ก็คือจะมีการใส่ผงแพคตินเนี้ยลงไปในตัวแยม ก็จะทำให้ตัวแยมเนี้ยเซตตัวนะคะ แต่ไม่ถึงกับแข็งมาก คือมันสามารถ ปาดลงบนขนมปังได้นะคะ หรือว่าสามารถปาดลงบนแครกเกอร์อะไรต่างๆได้นะคะ ก็คือจะไม่ได้มีความเซตตัวมากจนเกินไปนะคะ ตัวถัดมานะคะ เรียกว่าผงวุ้นนะคะ ถ้าเมนูอาหารไทยบ้านเราก็อาจจะคุ้นเคยกันดีนะคะในเรื่องของการที่ใช้ผงวุ้นในการช่วยทำให้เกิดเจลหรือว่าเกิดการเซตตัวนะคะซึ่งผงวุ้นเนี่ยสกัดมาได้จากตัวสาหร่ายนะคะแต่ผงวุ้นจะไม่ได้ค่อยได้รับความนิยมในการทำขนมตะวันตกมากสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าคุณสมบัติของตัวผงวุ้นเนี่ยเขาจะมีความกรอบแล้วก็มีความแข็งนะคะซึ่งถ้าเทียบกับตัวเจลาตินแล้วเนี่ยเจลาตินจะมีความยืดหยุ่นมากกว่านะคะแต่ว่าผงวุ้นเนี่ยข้อดีของเขาคือ เมื่อวางทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเนี่ยจะละลายช้านะคะหรือแทบจะไม่ละลายเลยแต่ถ้าเป็นเจลาตินเนี่ยเมื่อเราวางทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเมื่อไหร่นะคะขนมจะเสื่อมสภาพนะคะคือจะเกิดการละลายไม่ได้เซตตัวแบบคงเดิมนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้บางที่ก็จะผสมทั้ง2ตัวนี้ค่ะเข้าด้วยกันก็ได้นะคะคือเป็นตัวผงวุ้นแล้วก็ตัวเจลาตินนะคะ ถัดมานะคะเป็นคาราจีแนนนะคะคาราจีแนนเนี่ยก็คือบางครั้งเนี่ยก็จะเรียกได้ว่าเป็น vegetable gelatin นะคะก็คือเป็นเจลาตินที่ทำมาจากผักนั่นเองนะคะคือจริงๆแล้วเขาสกัดมาจากสาหร่ายเหมือนกับผงวุ้นแต่ว่าเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยจะไม่ได้กรอบแข็งเหมือนกับวุ้นนะคะคือจะมีความนิ่มเหมือนกับตัวเจลาตินนะคะดังนั้นเขาถึงเรียกว่าเป็น vegetable gelatin นะคะก็จะใช้สำหรับกลุ่มคนที่เป็นพวกมังสวิรัติหรือว่าไม่ทานเนื้อสัตว์ต่างๆก็สามารถทานตัวคาราจีแนนตัวนี้ได้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวแซนแทนกัมนะคะตัวแซนแทนกัมเนี่ยก็จะได้จากจุลินทรีย์นะคะแล้วก็ใช้ในการทำผลิตภัณฑ์ที่ปราศจากกลูเตนนะคะกัวกัมนะคะกัวกัมก็ได้มาจากตัวเมล็ดกัวนะคะก็จะช่วยทำให้โครงสร้างของขนมเนี่ยมันเกิดการเซตตัวหรือว่าเกิดเจลนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้ถึงกับทำให้ตัวขนมเนี่ยมันเซตตัวนะคะแต่ว่าจะทำเขาเรียกว่ามันจะทำให้เกิดการคงตัวมากขึ้นนะคะอาจจะไปปรับใช้ในเรื่องของการทำซอสก็ได้นะคะอย่างเช่นแซนแทนกัมแล้วก็กัวกัมเนี่ยใส่เพียงปริมาณเล็กน้อยก็จะทำให้ตัวซอสจากที่เป็นของเหลวเนี่ยมันก็กลายเป็นของที่มันข้นหนืดได้แต่ไม่ถึงกับเซตตัวเป็นก้อนเหมือนกับการใช้ผงวุ้นหรือว่าการใช้พวกเจลาตินต่างๆนะคะ ตัวถัดมานะคะเรียกว่ากัมทรากาแทนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นกัมที่มีความหนืดปานกลางนะคะก็จะได้มาจากตัวยางของพืชนะคะแล้วก็ไม่ละลายในน้ำนะคะถัดมานะคะก็คือตัว CMC นะคะหรือว่าตัว คาร์บอกซิเมทิลเซลลูโลสนะคะ CMC เราจะได้ยินกันบ่อยนะคะในการที่ใช้เสริมเข้าไปในผลิตภัณฑ์อาหารในปัจจุบันนี้นะคะก็จะเป็นสารสังเคราะห์ที่ให้ความคงตัวเพิ่มความข้นหนืดนะคะก็ส่วนมากจะนิยมใช้กับพวกงานปั้นน้ำตาลนะคะก็คือจะไม่ทำให้ตัวน้ำตาลเนี้ยมันมีความแข็งมากจนเกินไปนะคะคือยังสามารถที่จะปั้นได้นะคะเป็นก้อนๆนะคะส่วนตัวสุดท้ายนะคะแป้งดัดแปร ตัวแป้งดัดแปรตัวนี้ก็เหมือนกันวัตถุประสงค์ในการใช้งานคือทำให้ซอสหรือว่าทำให้ซุปนะคะคือมันมีความคงตัวมากขึ้นนะคะก็อาจจะไปปรับใช้กับในระดับอุตสาหกรรมได้จะไม่เกิดการคืนตัวเหมือนกับการที่เราใช้ตัวแป้งข้าวโพดนะคะใส่ลงไปในตัวของเหลวแล้วก็เกิดความข้นหนืดแต่เมื่อเราวางทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี้ยมันก็จะเกิดการคายน้ำนะคะซึ่งตัวแป้งดัดแปรเนี้ยมันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะคะก็คือสามารถปรับใช้ได้กับพวกซอสแล้วก็พวกซุปนะคะต่างๆตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการตัวที่ทำให้เกิดเจลนะคะไล่มาตั้งแต่การเซตตัวจนแข็งนะคะเซตตัวแบบอ่อนๆแล้วก็ให้ความคงตัวให้ความข้นหนืดนั่นเองค่ะ วัตถุดิบถัดมานะคะที่เราจะพบเห็นกันบ่อยมากนะคะในการที่จะทำขนมหวานแบบตะวันตกเนี่ยก็คือช็อกโกแลตนะคะ เราจะเห็นตั้งแต่มีส่วนผสมอยู่ในขนมนะคะเป็นตัวที่ใช้ในการทำของตกแต่งนะคะหรือแม้กระทั่งในการทำซอสนะคะก็จะใช้ตัวช็อกโกแลตเนี้ยในการประกอบอาหารประเภทขนมหวานตะวันตกเนี่ยค่อนข้างมากนะคะทีนี้เรามาดูว่าการที่เราใช้ช็อกโกแลตเนี่ยเรามีวิธีการเลือกซื้อหรือว่าเลือกใช้แบบไหนได้บ้างนะคะซึ่งตัวช็อกโกแลตเนี่ยมีมากมายหลากหลายชนิดนะคะอันนี้แค่ ให้ดูเพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะคะอันแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น unsweet chocolate นะคะก็คือเป็น sweet ที่เป็นช็อกโกแลตที่ไม่มีรสหวานเลยนะคะก็คือเป็นช็อกโกแลตแท้ๆเลยดั้งเดิมไม่จริงๆคือไม่สามารถที่จะเอามาทานเล่นได้นะคะแต่ว่าเอาไปเป็นตัวประกอบนะคะเป็นส่วนประกอบในการที่จะเอาไปทำเป็น milk chocolate ไปทำเป็นตัว compound chocolate ต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งในการที่จะเอามาทำเป็นบาร์ช็อกโกแลตที่สามารถรับประทานได้นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวช็อกโกแลตตัวนี้นะคะก็คือจะ มีเป็นช็อกโกแลตแบบไม่หวานนะคะหรือว่ามีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า baking chocolate นะคะก็จะมีส่วนผสมของเนยโกโก้แล้วก็เนื้อโกโก้เท่านั้นคือไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นเลยนะคะก็จะมาจากตัว เมล็ดโกโก้แท้ๆนะคะก็จะนิยมนำไปทำพวกขนมกลุ่มบราวนี่นะคะเค้กหรือว่าพวกลูกกวาด หรือว่าคุกกี้ที่ต้องการกลิ่นช็อกโกแลตแท้ๆนั่นเองนะคะตัวถัดไปนะคะเรียกว่าตัว bitter sweet chocolate นะคะก็เป็นช็อกโกแลตแบบหวานเล็กน้อยนะคะก็จะมีส่วนผสมของเนยโกโก้แล้วก็เนื้อโกโก้นะคะอยู่ที่ประมาณ 50% นะคะหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นแล้วก็มีการเติมตัวน้ำตาลนะคะเล็กน้อยนะคะแล้วก็ตัวที่เราเรียกว่า dark chocolate เนี่ยก็จะจัดอยู่ในกลุ่มนี้นะคะก็คือจะเป็นช็อกโกแลตที่มีความเข้มข้นค่อนข้างมากนะคะถัดมานะคะก็คือ milk chocolate นะคะ ตัว milk chocolate เนี่ยก็คือเป็นช็อกโกแลตที่เราสามารถรับประทานได้นะคะเป็นของหวานได้ก็คือจะมีการใส่พวกครีมพวกนมนะคะแล้วก็น้ำตาลทำลักษณะเป็นช็อกโกแลตบาร์นะคะก็คือสามารถรับประทานได้ก็จะมีเนื้อโกโก้ในอย่างน้อยประมาณ 12% นะคะผสมกับพวกนมผงแล้วก็พวกเนยโกโก้นะคะ ถัดมานะคะเรียกว่า white chocolate ก็จะเป็น ที่ได้มาจากตัวของเนยโกโก้น้ำตาลนมนะคะแล้วก็กลิ่นวานิลานะคะต้องเข้าใจก่อนว่าการทำโกโก้เนี่ยจริงๆแล้วมีส่วนประกอบ2ส่วนนะคะก็คือจะเป็นตัวของโกโก้เลยนะคะแล้วก็ตัวของเนยโกโก้เนยโกโก้เนี่ยมันคือจะมีสีขาวไม่ได้เป็นสีน้ำตาลมันเหมือนเป็นการแยกไขมันนะคะออกมาจากตัวเมล็ดโกโก้นั่นเองนะคะเพราะนั้นส่วนนี้มันก็จะคือเป็นส่วนเหมือนไขมันขาวๆนะคะดังนั้นเราจึงเรียกมันว่า white chocolate คือมันจะมีสีขาวแล้วก็เราจะเอามาปรับรสชาติโดยการเติมพวกกลุ่มของนมกลุ่มของครีมนะคะแล้วก็ ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อที่จะสามารถรับประทานได้นั่นเองนะคะเพราะนั้นตัวนี้ก็คือตัวที่เรียกว่า white chocolate นะคะ ถัดมานะคะเรียกว่าเป็นตัว compound chocolate นะคะก็ตามร้านเบเกอรี่ต่างๆเนี้ยเราก็จะมักจะพบเห็นตัว compound chocolate ที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะคะตัวนี้ก็จะนิยมนำมาใช้ในการทำ coating หรือว่าเคลือบหน้าขนมนะคะก็จะสามารถใช้งานได้โดยการเอาตัวช็อกโกแลตตัวนี้ไปละลายนะคะให้เขา ได้รับความร้อนโดยที่ไม่ได้รับความร้อนโดยตรงนะคะก็คือใช้บน double boil ก็ได้คือร้อนด้วยไอน้ำนะคะแล้วก็ให้ตัวช็อกโกแลตละลายหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเอาตัวขนมหรือว่าสิ่งที่เราต้องการเคลือบเนี่ยจุ่มลงไปนะคะพออุณหภูมิมันได้นะคะคือไม่ร้อนแล้วเนี่ยขนมหรือว่าสิ่งที่เราเคลือบไว้เนี่ยมันก็จะเกิดการเซตตัวนะคะก็จะเป็นตัวหน้าขนมซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มาจากตัวช็อกโกแลตแท้ๆ 100% นะคะเหมือนกับตัว ช็อกโกแลตที่ไม่หวานนะคะเหมือนกับตัวแรกแต่ว่าจะเป็นการใช้งานที่ทำให้คนใช้งานเนี้ยสะดวกมากขึ้นนะคะก็คือเป็นตัว compound chocolate แล้วก็สามารถใช้เป็นตัว coating ตัวหน้าขนมได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้ช็อกโกแลตนะคะซึ่งมันจะมีในเรื่องของอุณหภูมิแล้วก็ความร้อนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะนะคะ ถัดไปนะคะที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือในเรื่องของกลิ่นรสนะคะที่ให้กับขนมนะคะส่วนมากกลิ่นวานิลาก็จะได้รับการใช้เนี่ยบ่อยมากนะคะวานิลาที่เราพบเห็นกันเนี่ยก็จะมีมากมายหลากหลายชนิดนะคะอย่างเช่นตัวแรกเนี่ยก็คือเป็นวานิลาสกัดนะคะตัวนี้เนี่ยใช้แค่เพียงนิดเดียวนะคะกลิ่นของเขาก็จะค่อนข้างหอมมากทีเดียวนะคะส่วนต่อถัดมานะคะเรียกว่าวานิลาสังเคราะห์ตัวนี้เราจะเห็นกันมากนะคะตามร้านอุปกรณ์หรือว่าวัตถุดิบเบเกอรี่นะคะหรือว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปก็คือจะเป็นวานิลาสังเคราะห์ที่สังเคราะห์ขึ้นมานะคะไม่ได้มาจากตัววานิลาฝักหรือว่าตัวต้นวานิลาจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นราคาของเขาก็จะค่อนข้างที่จะไม่แพงมากนะคะสามารถเลือกใช้ได้นะคะ ตัวที่3นะคะตัวผงวานิลาตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความสะดวกในการใช้งานหรือว่าความสะดวกในการที่เราจะผสมวัตถุดิบต่างๆนะคะที่เราไม่ต้องการพวกของเหลวหรือว่าไม่ต้องการความชื้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัววานิลาผงนะคะใส่ลงไปส่วนวานิลาฝักนะคะก็ได้รับความนิยมมากขึ้นนะคะปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีจำหน่ายนะคะเป็นฝักมีฝักยาวๆสีดำนะคะคือมันมาจากตัวต้นวานิลาจริงๆนะคะแล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยเขาก็จะใช้มีดนะคะกรีดตามฝักยาวๆแล้วก็ใช้มีดนะขูดตัวเมล็ดด้านในออกมาผสมกับตัว ส่วนผสมที่เราต้องการที่จะผสมมันลงไปนะคะ ก็อาจจะเกิดตะกอนเป็นสีดำๆบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่นั่นก็คือเป็น ว่าเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่มันมาจากธรรมชาตินะคะ คือมาจากตัวเมล็ดวานิลานั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของสิ่งที่คุณผู้ชมควรจะต้องทราบนะคะ ในการที่จะเลือกใช้ตัววัตถุดิบในการที่จะทำขนมนั่นเองค่ะ